น้ำดื่ม บี บี ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด
รายการศักดิ์ไลน์กระจายข่าวได้รับการสนับสนุนจากน้ำดื่ม บี บี ทิพย์ครับพี่น้อง น้ำดื่ม บี บี ทิพย์ได้ผ่านการฆ่าเชื้อสี่ขั้นตอนผู้เด ด้วยระบบ filtration ระบบ reverse osmosis หรือว่า อาร์ โอ นี่แหละครับ ฆ่าเชื้อด้วยระบบแสงอุลตราไวโอเลตหรือว่าระบบ ยู วี และระบบโอโซน ท่านที่ต้องการน้ำดื่ม บี บี ทิพย์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด แพ็คละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นครับ สั่งสามแพ็คเพียงหนึ่งร้อยบาท สั่งสามแพ็คเพียงหนึ่งร้อยบาท โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด หรือว่าท่านต้องการน้ำดื่ม บี บี ทิพย์ร่วมทำบุญทำโรงทาน ไปที่วัดหรือว่าหน่วยงานต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนวัดว่าอาราม หรือว่ารอพ่อสตหรือว่า โรงพยาบาล สุขภาพส่งเสริมสุขภาพตำบล สั่งจำนวนมากบ่ว่าสิเป็นห้าสิบแพ็คร้อยแพ็คห้าร้อยแพ็คหรือว่า หนึ่งพัน แพ็คมีราคาพิเศษส่งถึงที่โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด อย่าลืมเด้อครับเด้อรายการของเรานี่คือรายการศักดิ์ไลน์กระจายข่าว
น้ำดื่ม บี บี ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด
เอามาทั้งดวงชะตานะครับ ดวงชะตาความสมหวัง ความรักนี่คือสีเขียวมะนาว แล้วก็สีเขียวใบไม้นะครับสีเขียวมันแก่กับสีเขียวอ่อนนะสีเขียวมะนาวนี่เนาะ นะครับสีออกมะนาวแบบ อ่อนเหลืองๆกับโบแมนนะนะ สีเขียวแห้งกับโบแมนนะ คือนี่คือ สีเขียวมะนาวนะครับ แล้วก็สีแห่งความก้าวหน้าสีแห่งความก้าวหน้าสีแดงเลือดนกนะครับสีแดงเลือดนกนี่มันสีเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยแดงแดงน้ำตาลนะ แล้วก็สีส้มอมแดงนะครับ สีแห่งใช้แล้วที่ล่ำล่ำรวยๆนะครับสีที่ใช้แล้วล่ำล่ำรวยๆคือ สีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีส้มนะครับ สำหรับสีที่ใช้แล้วกินแห้วตะแนวตะแนวนี่แหละครับ <laughs> คือสีดำสนิทแล้วก็สีม่วงเข้มนะครับเลขที่เฮงเฮงปังปังปุรุเย่เนี่ยคือเลขสองและเลขสามและเลขห้าครับดวงโดดเด่นของคนเกิดปีเถาะชีวิตมีแต่งานหนักนะครับงานนี่หนักไปหน่อยนะในช่วงนี้ควรเน้นเรื่องการพูดและการดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะครับหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อเป็นการเสริมดวงนะครับเนี่ยมาที่นี้มาเบิ่งของดวงประจำวันเกิดนะครับดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์การเงินรายได้ดีมากแถมมีโชคลาภที่จะเข้ามานะครับทางด้านความรักคนมีคู่รักชื่นมื่นดีนะครับสำหรับคนโสดกับคนที่เข้ากันเดาะเนี่ยครับ อลองให้หัวใจพิจารณากันดูก่อนนะครับสำหรับทางด้านการงานถือว่าก้าวหน้าดีมากๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์การเงินช่วงนี้เจอเจอรายจ่ายเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าเงินของคุณก็เข้ามาอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับความรักคนมีคู่เข้าหากันได้ดีมากขึ้นความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนโสดหรือคนโสดรักหรือหลอกยังจะต้องมองกันไปอีกสักพักหนึ่งทางด้านการงานได้รับมอบหมายให้จัดการงานที่ยากและท้าทายความสามารถซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้โชว์ฝีมือให้เจ้านายได้เห็นนะครับสำหรับวันอังคาร วันอังคารการเงินค่อนข้างมั่นคงเด้อสำหรับความรักคนมีคู่คนรักอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับขอแค่คุณหาเวลาพูดคุยกันทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะครับคนโสดคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ใกล้ชิดในทั้งเรื่องเวลาของการทำงานการมีแนวโน้มจะเจอเจอกับงานเข้ามาหนักมากทำให้คุณเหนื่อยล้าสุดๆแต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้พบกับความสำเร็จนะครับสำหรับวันพุธวันพุธการเงินมีเงินหมุนเวียนคล่องตัวสามารถใช้จ่ายได้คล่องมือนะครับสำหรับความรักคนมีคู่พัฒนาไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องยิ่งนานวันยิ่งรักและก็ผูกพันมากๆคนโสดออร่าจับเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับทางด้านความรักนี่จะค่อยๆเปล่งประกายทีละนิดทีละนิดการงานคุณเป็นคนมีความสามารถจึงได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญสำคัญสำหรับคนเกิดวันพฤหัสดวงของคนวันเกิดวันพฤหัสการเงินมีติดขัดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆกับรายจ่ายที่เยอะขึ้นนะครับสำหรับความรักคนมีคู่สัมพันธ์รักก้าวหน้ามั่นคง สำหรับคนโสด อย่าเอาแต่เก็บตัวเพราะว่าคุณมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจนะจ๊ะ นะครับสำหรับการงานมีแนวโน้มที่จะได้โอกาสให้ลองทำสิ่งใหม่ๆ สำหรับคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์การเงินคนเกิดวันศุกร์จะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบนะครับ ความรักคนมีคู่ยิ่งนานวันยิ่งเพิ่มความรักความผูกพันให้กันมากขึ้นเท่านั้นคนโสดมีโอกาสได้ศึกษาดูใจกับคนที่ถูกใจนะจ๊ะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์การเงินรายรับรายจ่ายยังพอๆกัน หาได้มากเท่าไหร่ก็จะต้องนำออกไปใช้จ่ายมากเท่านั้นนะครับสำหรับความรักคนมีคู่ยังราบรื่นดีไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพียงแต่ต้องหาเวลาปรับความเข้าใจกันนะครับ สำหรับคนโสดใครคนใดคนหนึ่งกำลังแอบพึงพอใจในตัวคุณแต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้าหากัน นะครับสำหรับการงานขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง นะครับ คนเก่งอย่างคุณไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้แถมยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและดูแลอีกต่างหากนะครับนี่คือคำพยากรณ์ของอาจารย์ไก่พอพัทินีนะครับจากศักดิ์ไลน์ทูเดย์นะครับมาอ่านให้ ผู้ฟังได้ฟังตั้งแต่ช่วง หกโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมงเช้าผู้ใดฟังบ่ทันนะครับไปฟังอยู่ไปเปิดเบิ่งอยู่ ยูทูบ กับอ่า เฟซบุ๊ก นะครับอ่าศักดิ์ไลน์กระจายข่าวนะครับทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง ยูทูบ นะครับหรือว่าถ้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษของ เฟซบุ๊ก ก็ศักดิ์ไลน์ทูเดย์นะครับหรือว่า อ่า ศักดิ์ไลน์ทูเดย์นะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเด้อนะครับสำหรับอ่าเรื่องของคำพยากรณ์มีให้พี่น้องฟังทุกมื้อละครับ
น้ำดื่ม บี บี ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด
น้ำดื่มบีบีทิส่งถึงที่เพียงแต่โทรมา ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด บ่ว่าแดดหรือฝนเฮาส่งถึงที่บ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบอนงานฟ้อนงานรำทำโรงทานกับวัดกับว่าโรงพยาบาลรพสตโรงเรียนต่างๆโทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด